สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอู Channel นะจ๊ะ ตาเป็นอะไรทำไมต้องขี่ด้วย วันนี้เราจะไปข้างนอกกันจ้า คือวันนี้เราก็จะไปทั้งหมดนะคะสามที่ เอ๊ะสามหรือสี่น่าจะเป็นสี่ที่อะทุกคน คือที่แรกคือเราที่จะไปตอนนี้ณเวลานี้ก็คือ มหาลัยค่ะมาคือเราจะไปเอาใบปริญญา คือสาเหตุที่เราต้องไปเอาใบปริญญาก็คือหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้เข้า ติดสองคือติดงานก็คือสามมันคือค่าใช้จ่ายมันเยอะก็เลย ไปรับใบปริญญาที่มหาลัย และวันนี้เราก็มีเพื่อนอยู่หนึ่งคนนั่นคือมนัสนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะออกเดินทางไปที่มหาลัยกัน จากบางนาไปเทเวศมีรถเมล์อยู่สายเดียว นั่นก็คือสองสามดูซิว่าสองสามจะมาตอนไหนนะจ๊ะ วันนี้ก็ ไปกันเลยนะจ๊ะนี่
ทุกคนตัวจริงๆอ่ะตอนนี้เราถึงแล้วเว้ยและอีดูตัวอีตัวมาสายสุด ดู แม่งเอ้ยชีวิตมันจะ slow life ไปไหนเนี่ยดูนะดูนะ <laughs> เดี๋ยวดูมันมานะทุกคนเดี๋ยวเราดูมันมาแล้วจะถามมันว่าแม่งมาสายเพราะอะไรทุกคนเดี๋ยวดูนะเนี่ยดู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 เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไปแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวดูนะดูดูนะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็ด่าเราแหละอ่ะเดี๋ยวดูดูรอดู ถามจริงจะเดิน slow life เป็นถึงนานแค่ไหนเนี่ย ฮะ
ถ่ายทำไม
ก็อยากจะรู้ประจานไงว่าคนมาสายสุด
อ๋อเหรอ
เออ
พอดีว่ารถมันไม่ค่อยมีอะนะ
อ๋อเหรอไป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 เอา เปลี่ยนเส้นทางนะจ๊ะไปไหนวะมึง
ไป สยาม
สยามเนื่องจากว่ามหาลัยแม่งปิดวันเสาร์ สุด เราจะไปสยามเพื่อจะพาเพื่อนนะจ๊ะเพื่อนสุดที่ love ไป
กูไม่ได้รักมึงนี่ครับ
อ๋อมึงรักแอนใช่ปะ
ที่ดีสัตว์
รัก
บอกไปก่อนนะอยู่กับกูนี่เซ็นเซอร์บาน
ไอ้อยู่กับกูอ่ะไม่มีเซ็นเซอร์แน่คือกูเปิดเปิดเผยมาเลย
เป็น เซ็นเซอร์ไม่น่า จะห่วง
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปสยามกันนะทุกคนเพราะว่าจะพาเพื่อนไปเอา giveaway วันเกิดพี่เบ IRENE นะจ๊ะ วงเลเวลเลต เดี๋ยวหารถเมล์ไปก่อนแล้วเรามาดูกันว่าปฏิกิริยาที่เพื่อนได้ giveaway จะเป็นยังไงนะจ๊ะ ตอนตอนนี้อยู่สยามแล้วเด้อนี่ได้ของมาแล้ว แต่เพื่อนดูเพื่อนสั่งเพื่อนสั่งอะไรไปอะเพื่อน
อ่าแบ็คโคโค่มิ
เออเหอะไหนลองชิมนี่รสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยวดิให้กูคนก่อน
อ่ะคนนี่อันนี้มึงไม่ได้เป็นคนอ่ะเพื่อน <laughs> โอ้เซ็นเซอร์ให้ด้วยขอบคุณค่ะ อ่ะชิม
มึงหลอดในแล้วกันเดี๋ยวกูหลอดนอก
เออ
อืม
เป็นไง
ก็อร่อยอ่ะ
อคติอคติเรื่องช็อกมิ้นช็อกไหม
มันไม่ได้ไม่ได้อคติอยู่แล้วกูก็กินได้หมด
อ๋อ
ใครใครไปฟังจากใครมันอ่ะ
ไม่รู้บางคนเขาไม่ชอบช็อกมิ้นเหมือนเหมือนแบบกูไง
คือไม่ชอบ
กูชอบกูกิน
<laughs> คือมันก็ มันก็โกโก้อ่ะคือโกโก้แบบเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะอ่ะ
อ๋อ เออ
คือเขาจะ มันมันจะออกแบบขมๆนิดนึง
เออ
ไม่เปิดว่ะ
ไม่รีบเราต้องไปตรงนู้นต่อ
<laughs> เออ
ไหนเขาดูของมือนี่มือมึงได้อะไรมาบ้างไหน
นี่นี่
มีอะไรบ้างเพื่อน
นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
<laughs> กิมเอาเว
เออเกี๊ยว เรียกว่าอะไรวะ
เรียกว่าอะไรวะแม่ง giveaway เดี๋ยวเราจะไปตรงที่
เอา
บุญณวิถีต่อ
ตัวข้างหลัง
วะ เราจะไปบุญณวิถีกันต่อเพราะว่าเราจะไปดูของ giveaway ของพี่ IRENE อีกรอบหนึ่งนะคะในร้าน ร้านอะไรวะมึง
มันชื่อว่าร้านอาชาเลยอ่ะงั้นอ่านไม่ถูกเดี๋ยวค่อยแปะมันแล้วกัน
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปกัน let's go ตอนนี้อยู่ร้านแล้วนะจ๊ะแล้วก็งานวันเกิดพี่ IRENE เราดูสีหน้านะคะ fanboy พี่ IRENE นะจ๊ะไปแป๊บเป็นไงเพื่อนดีใจปะ
ดีใจ
เราชอบรูปไหนอะเพื่อน
รู้ไงเหรอ
รูปไหนอะ
อ่า
ไอ้ยี่ถ้าบอกสวยทุกรูปนี่คือหาได้มึง
เออมันก็สวยทุกรูปปะวะ
เอาเอารูปที่ชอบที่สุดอะ
ไอ้นี่นะตอนลูกี้อ่ะ
โอ้เหรอ
เออ
โอ้
อันนี้น่าจะตอนไอศครีมเค้ก
โอ้ว้าวไอ้
อันนี้อะไรนะเพลงอะไรจำไม่ได้ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วเต้นอะ
<laughs> อะไรวะ
ลืมชื่อเพลง
แล้วเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เหรอ
เออ
ไม่แน่ใจว่ะ
ไปในใจอ่ะอันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้
อันนี้อ่าปิกาปูเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปิกาปูไม่แน่ใจว่ะแดงๆอ่ะ
เฮ้ย อันไหนล่าสุดล่าสุดอันไหนล่าสุด
ล่าสุดนี่เลยนี่น่าเลย
นี่
นี่ล่าสุดเลยนี่เพิ่งออกไปเลย
นี่สวยเนาะ
ใช่ยัง
แฟนอี fanboy
ยังไม่ซื้ออัลบั้มเลย
อุ้ย แรงมากเอาล่ะเดี๋ยวรอดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวดูหน้าอี fanboy ดีๆนะคะเดี๋ยวได้ของมามันจะยิ้มหน้าบานขนาดไหนนะจ๊ะ
นี่ซิมซาลาบิมนะซิม
อู้ นี่แหละทุกคนชื่อร้านนี้นะจ๊ะชื่อร้านว่าเอ่อ
มันเถอะ
อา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  เออไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ยขออภัยนะทุกคนแล้วก็อยู่ตรงนี้ค่ะบุญณวิถีทางออกสี่
ทางออกสี่ทางออกสี่
เดี๋ยวดูหน้าเพื่อนเป็นไงยิ้มหน้าบานเลยว้ายบ๊ายบาย